ส่งเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดแหละได้รถคืนฉันก็โอเคแล้ว
ที่ผมเป็นคนขออาสามาเนี่ยเพราะว่า ผมอยากจะมาขอโทษคุณพลอยครับ
ขอโทษเรื่องอะไร นายไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
ก็ เรื่องที่ผมเข้าใจคุณพลอยผิดนะครับ
ฉันเองก็มาคิดๆดูแล้วอะถ้าฉันเป็นตำรวจฉันก็คงเข้าใจผิดเหมือนกัน ก็ใครมันจะไปจังหวะพอดีได้ขนาดนั้นล่ะ
ขอบคุณคุณพลอยมากนะครับที่เข้าใจผม ครับ
ขอบคุณเหมือนกัน
คุณพลอยจะ ไปเช็ครถก่อนไหมครับ
ไม่อะตำรวจจัดการให้ฉันว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ตำรวจทำอะไรให้คุณพลอยไม่พอใจ คุณพลอยถึงเกลียดตำรวจขนาดนั้น แต่ผมอยากบอกว่าตำรวจดีๆก็มีเยอะนะครับ
แต่ฉันว่าเราอย่าเจอกันดีกว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหากันทุกรอบเลย ไปละ
อ้าวหมู เป็นยังไงบ้าง คุณพลอยเนี่ยเขาตรวจรับรถเรียบร้อยดีไหมไม่มีปัญหาใช่ไหม
ผู้กองถามชี้นำมากเลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ
ผู้กองคะ สายรายงานมาว่าจะมีการส่งมอบรถที่ขโมยมาพรุ่งนี้ค่ะ
เรียกประชุมด่วนเลย นี่คือโรงแรมเป้าหมายของเรา สายของเรารายงานมาว่าที่นี่มีทางเข้าออกทั้งหมด4ทาง แต่จะมีแค่ทางเดียวเท่านั้น ที่เข้าตัวอาคาร เรารู้ทั้งสีรถ รุ่นรถ ทะเบียนเนี่ยน่าจะเป็นทะเบียนปลอม ส่วนหมูทอง ระวังข้างหน้าไว้ ถ้าเจอเป้าหมายมา ให้ตามเข้าไป
เป้าหมายมาถึงแล้ว กำลังจอดรถ เป้าหมายกำลังขึ้นไป